แก้ต้นองุ่นที่มันแคระแกร็นนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ปัญหาคือว่าไอ้ต้นนี้มันเป็นโรคนะครับ มันไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เสียดายเราต้องเลือก จะเห็นว่าลำต้นเดิมมันนะครับ เล็กมากเห็นไหมครับ เล็กนิดเดียวเองนะครับ เท่ากับลำต้นเล็กกว่าต้นตะกี้อีกนะครับ ก็ใช้วิธีการเหมือนกันก็คือ ก็กลับมามีอนาคตสดใสอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับที่แก้ง่ายๆแต่มันจะต้องใช้เวลาหน่อย ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ต้นองุ่นที่มันแคระแกร็นนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นอื่นนะครับ ให้ดูนะฮะคนอื่นเขาโตกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือว่าไอ้ต้นนี้มันเป็นโรคนะครับ มันเจอเชื้อรา เป็นราสนิมในช่วงหน้าฝน พอปลายหน้าฝนมาเข้าหน้าหนาว แล้วก็มีราน้ำค้างอะไรอีกทำให้ต้นแคระแกร็นลำต้นไม่ค่อยโตนะครับลำต้นเนี่ย ไม่ค่อยโตลำต้นมันก็เหมือนท่อน้ำเนาะที่จะลำเลียงอาหารต่างๆ ขึ้นมาเลี้ยง ใบเลี้ยงอะไรเลี้ยงลำต้นนะครับ ทีนี้พอท่อน้ำมันเล็กเนี่ยการลำเลียงมันก็จะ ไม่ดี มันจะทำให้ต้นแคระแกร็น ต่อให้เราเลี้ยงให้มันโตขึ้นเนี่ย มันก็ต้นอย่างเงี้ยก็เล็กๆอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาตรงนี้กันด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ คือจะให้มันลำเลียงอาหารจากปุ๋ยที่เราให้เนี่ยขึ้นมาสะสมไว้ตามข้อตาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้มันยอดหยุดเดินก่อนก็คือ เราจะเลือกตัดเลยนะฮะ นี่ฮะ ยอดมันผมจะตัดไว้ แล้วเราก็ต้องให้ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้จะต้องไปให้ปุ๋ยสูตรที่ได้ผลดีที่สุดคือ 21-74 นะครับ เป็นของยาร่านะครับ เพราะว่าทำไมถึงให้สูตรนี้ สูตรนี้มีตัวหลังค่อนข้างสูงนะครับ มันจะทำให้มีการสะสมอาหารไว้ที่ตัวข้อตาของมันนะครับ สะสมไว้ตรงข้อตา พอมันสะสมอาหารไว้ตรงข้อตาเยอะแล้วเนี่ย เวลามันแตกยอดเนี่ยมันจะเป็นยอดที่อวบสมบูรณ์นะครับ เนี่ยเราจะตัดยอดทีนี้แล้วก็ให้ปุ๋ยตามปกติเหมือนต้นอื่นทั่วไปนะครับ ผม แนะนำว่าวิธีให้ที่ดีที่สุดคือให้ทางน้ำนะครับ มันจะถึงต้นองุ่นเร็วกว่า ต้นองุ่นจะเอาไปใช้ได้เร็วกว่านะ แล้วก็พยายามรักษาอย่าเพิ่งให้มันแตกแขนงแตกอะไร ทีนี้ ถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยสักประมาณ 2 อาทิตย์ ลำต้นจะเริ่มอวบใหญ่ พอลำต้นอวบใหญ่แล้วเนี่ย มันเหมือนมันจะออกแตกตาตรงนี้ หยุด ไป หยุด เอา ดูมัน ดูมัน หยุดหยุด ไป พยายามอย่าให้มันแตกแขนงนะฮะเวลามันออกแขนงเราก็เด็ดออกเด็ดออก แกะออกให้หมดนะครับพยายามเลี้ยง ใบมันจะเล็กเห็นไหมมันลำเลียงอาหารขึ้นมาได้น้อยที่จริงอะถ้าขนาดเนี้ย มันจะต้องใบใหญ่แล้วก็ ช่วงระหว่างข้อตาเนี่ยมันก็จะยืดยาวกว่านี้นะแต่นี้มันคือต้นไม่สมบูรณ์ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้น ให้มันสะสมอาหารด้วยการหยุดยอดให้มันยอดไม่เดินเพราะว่าเราให้สูง21 74มันคือตัวหน้าสูงเนาะมันไนโตรเจนสูงยอดมันจะเดินอยู่แล้วพอยอดเดินมันก็เดินยาวไปเรื่อยแต่ว่าลำต้นก็จะไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะตัดยอดให้มันไม่เดิน ก็สะสมอาหารให้ลำต้นมันโตนะครับมีความแข็งแรงแล้วพอมันแตกยอดใหม่เนี่ย มันจะแข็งแรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ต้นที่แก้ไขวิธีนี้ไปแล้วได้ผลนะครับ หลายต้นเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับอาการเดียวกันนะครับ ก็ใช้วิธีการ หยุดยอดให้เดิน หยุดยอดไม่ให้มันเดินด้วยการตัดนะฮะก็ตัด ต้นนี้เหลือใบน้อยมากต้นนี้เกือบไม่รอดนะครับเพราะว่ามันมีใบเหลืออยู่นิดเดียวนะครับใบก็เนี่ยฮะใบมันที่มันเป็นของมันอยู่แล้วก็มี1 2 3 4 5 6 6ใบแล้วก็เป็นใบเล็กๆอย่างเหมือนต้นเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เนี่ย จะเห็นว่าลำต้นเดิมมันนะครับ เล็กมากเห็นไหมครับเล็กนิดเดียวเองนะครับเท่ากับลำต้นเล็กกว่าต้นตะกี้อีกนะครับ ก็ใช้วิธีการเหมือนกันก็คือ ตัดยอดให้ยอดมันหยุดเดินนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตรนี้ ที่บอกไป21 74เนี่ย สูตรตัวท้ายที่มีตัวท้ายค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ มีการสะสม อาหารที่ข้อตามันนี่ฮะ มันก็จะปูดนูนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราไม่เอาเราก็เด็ดนะฮะ เพราะเราจะให้มันแตกเฉพาะนี้พอมันแตกใหม่ไหมครับ สวยใบใหญ่ขึ้น ยอดสวยยอดเดินนะครับ ใบใหญ่ขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวพอมันถึง ตรงนี้เราจะเลี้ยงให้มันเลยขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราจะตัด ข้างล่างลงมาสักประมาณนี้คืบหนึ่งนะครับ ตัดตรงที่มันลำต้นที่แก่แล้วพอแตกใหม่เนี่ยมันจะแข็งแรงสมบูรณ์มากครับจะเป็นยอดที่ อวบ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ คือป่วยเลยลำต้นป่วยเลยใบก็เป็นเชื้อราเป็นอะไร ต้องเอาทิ้งหมดนะครับแต่ก็ใช้วิธีเดียวกัน เรายังไม่เอาใบทิ้งตอนที่เราเลี้ยงให้มันสะสมอาหารแต่เราจะ เอาใบที่ออกตอนที่เราเห็นว่าลำต้นแข็งแรงดีแล้วเรายังจำเป็นจะต้องมีใบเพื่อให้มันอย่างน้อยมันถึงมันจะผลิตปรุงอาหารได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ต้องปรุงเพราะฉะนั้น เราก็จะตัดเหมือนกัน แล้วก็พยายามเลี้ยงอาจจะใช้เวลาในการเลี้ยงลำต้นเนี่ยนานกว่าพวกใบปกติแบบนี้ แต่ว่าพอเราเลี้ยงไปสุดแล้วถ้าเราจะให้มันออกยอดใหม่เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ เชื้อรา มันลามไปหายอดใหม่เนี่ยเราก็ต้องเอาใบทิ้งหมด นะครับ ก็อีก วิธีคล้ายๆกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะอีกต้นนี้นี่ ก็กลับมามีอนาคตสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แก้ง่ายๆแต่มันจะต้องใช้เวลาหน่อยในกรณีที่ใบไม่เป็นโรคเนี่ยใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์แต่ในกรณีที่ใบเป็นโรคด้วยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู พวกนี้ก็ ผ่านการเป็นโรคมาหมดนะฮะกำลังยอดกำลังเดินใหม่ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้นี่ เป็นหนักมากอาการเดียวกันคือลำต้นเล็กนะครับลำต้นเล็ก ข้อตาก็จะถี่ๆหน่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แล้วก็หนักหน่อยก็คือว่าใบเนี่ยเป็นโรคด้วย ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือเราตัดยอดให้ยอดมันหยุดเดิน ตัดตรงนี้ นะ เนี่ยต้นนี้ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยตัดยอดให้ยอดมันหยุดเดิน พอยอดมันหยุดเดินก็ให้ปุ๋ยตามปกติสะสมอาหาร ให้มัน ลำต้นเริ่มดีขึ้นนะครับเนี่ยมันโตขึ้นกว่าเดิมเยอะนะแต่ก่อนตอนแรกเนี่ยมันเล็กมาก พอดีขึ้นเรียบร้อยปุ๊บ ลำต้นเราเห็นแล้วว่าลำต้นเริ่มใหญ่ ตา ข้อตาเริ่มมีการปูดบวมขึ้นมาแล้วก็เหมือนกำลังจะแตกก็ผมทำการเด็ดใบทิ้งหมดเลยใบเดิมมันเห็นไหมฮะเด็ดทิ้งหมดเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราเนี่ย ไปกระจาย ไปติดไอ้ยอดใหม่ที่แตกมานะครับ นี้พอยอดใหม่แตกมาสมบูรณ์แล้วเห็นไหม มันเป็นยอดที่อวบนะครับ สมบูรณ์เป็นยอดที่อวบเดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็จะไปไวไม่ต้องไปกลัวว่าเสียเวลานะครับ นี่ผมพาเพื่อนมาดูต้นนี้ ต้นนี้นี่ถือว่าแบบ หนักเลยนะครับเห็นไหมการเดียวกันคือ ต้นไม่แข็งแรงก็ใช้วิธีการเลี้ยงนะครับแต่ต้นนี้คือมัน ใบมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรด้วยต้อง พอมันแตกยอดผมต้องเด็ดใบทิ้งหมดพอเด็ดใบทิ้งหมดยอดที่แตกมาเห็นไหมผมจะเลือกเอาหนึ่งยอดเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่เสียดายเราต้องเลือก ฟับ เอาทิ้งเลย เลือกเอาหนึ่งยอดนะฮะ นี่ฮะเป็นวิธีง่ายๆในการ แก้ไของุ่นที่ไม่แข็งแรงนะครับ มันจะเป็นเฉพาะบางสายพันธุ์นะบางต้นที่ไม่แข็งแรงเลยก็มี นะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนผมพาเพื่อนไปดู อาการเดียวกันนะครับลำต้น ไม่โตนะครับเนี่ยก็เลี้ยงให้มันได้ประมาณ นี้นะฮะ นะฮะ ก็สุดๆแล้วแหละ <laughs> สุดๆแล้วก็ ตอนนี้มันก็กำลังเห็นไหม ให้ดู การแตกยอดใหม่ ตามันจะปูดนูนแล้วก็เป็นการแตกยอดที่โตมากนะครับยอด ใหญ่มาก นะฮะ ยอดใหญ่มาก นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ ว่าจะยังไงว่าจะเลี้ยงหนึ่งยอดขึ้นมาให้มันเลยแล้วก็เด็ดหรือว่าจะเลี้ยงเอาสองยอดเลยแต่ผมว่า เอายอดเดียวดีกว่าเพราะว่าลำต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยจะเลี้ยงเอาหนึ่งยอดเอายอดนี้ออก ครับ เอายอดนี้ออก ยอดนี้ออกแล้วก็เลี้ยงให้มันเลยขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ค่อยมาตัดอีกทีตรงนี้ให้มันแตกไปสองข้างนะครับเนี่ยอันนี้ก็อาการเดียวกันแต่ตอนนี้รักษามาก็เริ่มยอดกำลังเดินละ กำลังแตกไปนะครับ ส่วนองุ่นก็กำลัง มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามา ดูวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กำลังปลูกองุ่นมือใหม่นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันก็อาศัยศึกษาดูนะครับแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่ DIY ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ